สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธรา คลิปนี้มอมแมมหน่อยพอดีตัดหญ้าเสร็จก็เลยทำคลิปให้เพื่อนดู คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูว่า เพื่อนๆจะสังเกตไหมครับว่าทำไม ต้นผักของเรากับของคนอื่นเนี่ย อันเนี้ยอาจจะมีการเปรียบเทียบโดยส่วนตัวนะว่าทำไมอายุเท่ากันแล้ว ต้นมันไม่เท่ากัน มันเป็นเพราะอะไร อันนี้น่าสงสัยนะครับ คลิปนี้ผมก็เลยจะพาเพื่อนมาดูว่าเคล็ดลับการทำให้ผักสลัดเนี่ยมันโตไว หรือเหตุผลที่มันทำให้ผักสลัดของเรา กับของคนอื่นในแต่ละช่วงเนี่ยมันโตไม่เท่ากัน เพราะอะไร เพราะว่าบางทีบางอย่างแต่ละจุดเนี่ยมันแตกต่างกันรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอ่ะคลิปนี้จะพามาดูครับ ขออนุญาตสลับกล้องครับผมสำหรับวันนี้ผมทำคลิปวันที่ 1 ตุลาปี 66 นะครับ ปลายเดือนนี้ก็เริ่มปลูกง่ายแล้วนะครับ เพราะว่า มันจะเริ่มหมดฝน นี่ก็ตัดหญ้านี่ผมต้องเคลียร์ตรงนี้ออกครับ เพราะว่า มันไม่มี ลมแล้ว ก็เลยแนวกันลมก็จัดการออกไปเลย ยังไม่เอาออกครับเนี่ยตัดออกให้มันโล่งแดดส่องถึงดีๆเนี่ย ผักจะได้โตเร็ว แล้วคลิปนี้ผมจะพามาดูว่าทำไมผักเราอายุเท่ากันกับของคนอื่นทำไมมันโตไม่เท่าเขา ส่วนนี้ก็เลยจะพาเพื่อนมาดูว่ามันไม่โตเพราะอะไร มันเริ่มตั้งแต่ต้นพันธุ์ครับ การอนุบาลต้นพันธุ์ มันเริ่มตั้งแต่ตรงนี้แหละ14 วันตั้งแต่ลงกล่องอันเนี้ย14 วัน อันนี้17 วัน ปลูกช้าครับกรีนโอ๊กใช้ไม่ได้แล้ว นี่ใช้ไม่ได้แล้วยืดแล้ว เพราะว่าฝนตกตลอดตกทุกวันเลย ครั้นจะปลูกก็โอ้โห ผมก็เลยอ่ะไม่เป็นไรรุ่นนี้ฟินเลกับเรดโอ๊กเหลือหน่อยนึงเพราะผมแบ่งลูกสวนไปปลูกเยอะมากเลย ผมก็เลยเหลือแค่นี้อันนี้ไม่ค่อยสวยแต่ปลูกได้ครับ ทีนี้มาดู การเติมปุ๋ยเอ้ยการปลูกเอาอย่างนี้ดีกว่า การปลูก ทีนี้ต้นพันธุ์แต่ละคนเนี่ยอายุเท่ากันทำไมโตไม่เท่ากัน ตรงนี้เพราะว่าการใส่ปุ๋ยของแต่ละคนนี่ต่างกัน บางคนใส่ปุ๋ยน้อย แล้วไปลงกล่องจริงเป็นปุ๋ยเยอะ ตรงนี้แน่นอนครับ ตอนที่ต้นเล็กปุ๋ยน้อย กับคนอื่นต้นเล็กปุ๋ยเยอะ การเติบโตก็แตกต่างกันอย่างของผมนะ อันนี้ก็ไปปรับใช้เอานะครับ ของผมผมจะใช้ปุ๋ยที่กับผักสลัดกับต้นพันธุ์เนี่ยกับกล่องจริงเนี่ยปริมาณเท่ากัน เท่ากันเลย ก็คือ ตอนต้นเล็กๆคีบลงฟองน้ำผมจะใส่ปุ๋ยเลย ใส่ครึ่งฟองน้ำก่อน พอต้นประมาณนี้ ผมก็ใส่ให้ฟองน้ำเนี่ยขยับได้ ขยับได้คือข้างล่างมีช่องว่างให้รากเข้าไป ผมจะไม่ลอยน้ำลึก เพราะว่าผมใช้ฟองน้ำที่เป็นฟองน้ำจากร้านทุกอย่าง 20 เพราะว่าผมขายทุกอย่าง 20 เนาะผมก็ได้ต้นทุนมาถูก ผมก็ใช้ฟองน้ำนี้ ผมปลูกฟองน้ำนี้มาตลอดครับ ก็เลยไม่ลอยน้ำลึก เพราะว่าถ้าลอยน้ำลึกมันจะมีปัญหาตอนปลายฤดูร้อน ถึงต้นฤดูฝนมันจะมีปัญหากับพวกเรดเนี่ย มันจะทำให้เขาตายได้ ผมก็เลือกไม่ลอยน้ำลึก แล้วทีนี้พอเราเติมน้ำปุ๋ยแบบนี้ น้ำปุ๋ยมันจะแห้ง 2-3 วันก็มาเติมอีกทีนึง เติมในปริมาณที่มากกว่าเดิมให้ลอยขยับได้ พอตัวนี้ก็เติมให้เยอะกว่าเดิมไปอีก แค่นี้เขาก็จะได้ปุ๋ยใหม่ๆเรื่อยๆ ต้นพันธุ์ก็จะโตเร็ว แล้วเหตุผลหนึ่งที่โตไม่เท่ากัน เพราะว่าเวลาเพื่อนๆไปปลูก ผมเชื่อครับว่าเหมือนผมแรกๆเพื่อนๆจะรู้สึกว่าเสียดายเสียดายอะไรมาดูครับ นี่ เล็กจิ้วเดียวนี่ ต้นอื่นเขาโตเนาะแต่ต้นนี้ไม่ค่อยโต แล้วเราก็นำไปปลูกด้วย มันก็เลยทำให้ต้นเนี่ย โตไม่เท่ากัน อันนี้ก็หนึ่งเหตุผลนะครับ เหตุผลแรกคือปุ๋ยที่ใช้ปริมาณปุ๋ยแต่ละคนใช้ต่างกัน อย่างที่สองก็คือการเลือกต้นพันธุ์ไปปลูก ต้นที่ไม่สมบูรณ์เราเสียดายปุ๋ยเราเสียดายต้นพันธุ์เราไปปลูก อันนี้ต้นก็โตไม่เท่ากัน อีกอย่างหนึ่ง อันนี้ ระดับน้ำไม่เท่ากัน ถ้าทางนู้นสูง ถ้าทางนู้นล้นแล้ว ทางนี้ยังเป็นแบบนี้ แน่นอนครับ เวลาปลูกไปทางนู้นจะโตกว่าทางนี้ เพราะว่าทางนู้นได้น้ำท่วมฟองน้ำแต่ทางนี้น้ำแค่ปริ่มๆ ดังนั้นมันก็โตไม่เท่ากัน ตรงนี้ก็มีส่วนนะครับ มีส่วนสำคัญเลย อย่างผมเวลาผมปลูกเนี่ย ผมจะเติมน้ำเต็มกล่องเลย แล้วผมปลูกรากมันจะได้ฟูสวยเป็นพู่กัน หลายๆคน เติมน้ำแค่ก้นกระถาง ก้นถ้วย แต่ผมไม่ทำแบบนั้นผมเติมเต็มอันนี้เลย แล้วผมก็ ปลูกเลย ผมทำแบบนั้น เพราะผมปลูกตรงนี้มาจริงๆ ผมเริ่มปลูกตั้งแต่ปี 2017 อันนี้ก็ 2023 แล้ว นี่เดือนตุลาแล้ว ปลูกขายจริงๆ จังๆ ก็เข้าปีที่ 5 แล้วครับ ผมจะใช้วิธีนี้ ผมจะไม่แคร์ จะไม่สนใจว่าใครจะเติมระดับเหลือแค่ไหน ช่างหัวก็ผมปลูกอย่างนี้เลย แล้วผมก็มีขายตลอด ก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆดูว่า บางทีบางอย่างอย่าไปคิดมาก อย่าไปฟิกมาก จะต้องแบบนั้นแบบนี้ ไม่ต้องไปคิดมากครับ เขาก็คือผักธรรมดานี่แหละ ก็เหมือนปลูกผักบุ้งผักชีนี่แหละ แต่ว่าเราปลูกในน้ำแค่นั้นเอง ปุ๋ยที่ใช้ก็คือธาตุอาหารที่มันจำเป็นสำหรับต้นพืช แค่นั้นนะครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ดังนั้นเวลาปลูกก็เพื่อนๆก็ไม่ต้องไปคิดมากครับ ก็ลงไปเลยครับ แต่เน้นตรงที่ว่า ต้นพันธุ์เท่ากัน ต้นเล็กกว่าไปปลูก ต้นก็โตไม่เท่าเขาอยู่แล้ว อันนี้มันก็เป็นเบสิกอยู่แล้ว แล้วการปลูกเราตั้งระดับน้ำของกล่องไม่ได้ สมมุติว่าทางนู้นต่ำทางนี้สูง ทางที่โดนน้ำมากกว่า ต้นก็จะสูงกว่าสวยกว่าฝั่งที่ไม่ค่อยโดนน้ำ เพราะว่ากล่องเราเอียง ไปปรับใช้ครับแค่นี้เลย แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ไม่โตเท่าคนอื่นอาจจะเป็นปริมาณแสง ตรงเนี้ยเพื่อนๆหลายคนก็ปลูกตามหมู่บ้านเนาะครับ บ้านจัดสรรมั่ง ปลูกบนดาดฟ้ามั่ง ตามในเมืองมั่ง อย่างผมบ้านนอกผมก็ปลูกตามทุ่งผมก็เล่นไปเลย อยากได้แดดแค่ไหนผมก็จัดได้หมด แต่ถ้าเพื่อนๆปลูกในเมืองก็เลือกชนิดปลูกเอาครับ ถ้าแดดมันน้อย โดนแดดไม่เต็มที่ก็อย่าเล่นกรีนโอ๊ก เพราะกรีนโอ๊กเน้นแดดมาก แดดไม่พอเขาก็ยืด อย่างช่วงที่ผ่านมาแดดไม่พอใบเขาก็จะบางๆ เพื่อนก็ไม่ต้องไปตกใจนะครับว่าทำไมใบมันบางจังเลย เพราะสภาพแวดล้อมแต่ละเดือนแต่ละฤดูมันต่างกัน ซึ่งเดือนนี้เนี่ยปลายเดือนนี้เป็นต้นไปจนถึงก่อนสงกรานต์เนี่ยผักท่านจะสวยมากเลย อย่าจำตอนที่ผักสวยๆครับ เพราะว่าผักมันมีช่วงเวลาของมัน เพราะว่ามันไม่ใช่พืชท้องถิ่นเนาะ เวลามาลงบ้านเราเจออากาศร้อน เราแค่ปลูกให้เขารอดก็ดีแล้ว เจอฝน เจอหนาวก็ดี เพราะว่าหน้าหนาวเนี่ยผักเขาชอบ ก็ปรับใช้เอานะครับ ดูตั้งแต่การเติมปุ๋ยเลือกต้นพันธุ์ เติมน้ำในกล่องปลูก แค่นี้ฮะ3อย่างเน้นๆเลย ง่ายๆ ไปปรับใช้เอาครับ ส่วนเพื่อนคนใดทำผักอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับ หรืออยากใช้ปุ๋ยหรือเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ก็แอดไลน์มาได้ผมทิ้งเบอร์โทรไว้หลังคลิปทุกคลิปครับ หรืออยากโทรปรึกษาก็โทรได้ครับ ผมก็คุยอยู่ผมไม่คิดตังค์หรอกครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ